วันนี้เรามาเติมน้ำยาตู้แช่นะครับ ตัวนี้เป็นตู้ที่ใช้น้ำยา R290 นะครับ แต่ว่าผมจะเปลี่ยนน้ำยานะครับ เป็น R600A นะครับ โดยที่ไม่ได้เปลี่ยนน้ำมันคอม ไม่ได้ไล่ระบบหรือทำระบบใหม่อะไรทั้งสิ้นนะครับ ไป ตอนนี้ก็แวคคัมดูดอากาศนะครับ ผมไม่ได้บอกว่าให้ท่านต้องทำแบบผมนะครับ ก็คือที่ผมทำน่ะมันผิดหลักการนั่นแหละ แต่ว่ามันก็ใช้ได้นะ ก็แวคคัมดูดอากาศให้ติดลบนะครับ ปกติ ตัวนี้จะเป็นเนมเพลทที่เขาเขียนมานะครับ พิกัดกระแสน้ำยาที่ต้องใช้ ก็คือผมจะเปลี่ยนเป็น R600A นะครับ เป็นแบบกระป๋องแบบนี้แหละ ตามเนมเพลทเนี่ยมันก็จะบอกกระแสแล้วก็น้ำยานะครับ ที่ต้องเติม แต่ตัวนี้ผมเปลี่ยนไง ผมอัดน้ำยาไปนะ เดี๋ยวเปิดสวิตช์ครับ เมื่อเปิดสวิตช์เนี่ยน้ำยามันก็จะค่อยๆตกลงนะ R290 เนี่ยมันจะเติมที่ประมาณ 40 ปอนด์นะ แต่ถ้าเป็น 600 เนี่ยคุณต้องใช้แรงดันของ R600 นะครับ ก็ประมาณ 0 ถึง 2 ปอนด์นี่แหละมั้ง ถ้าจำไม่ผิดก็ประมาณนี้นะครับ ตอนนี้ก็กำลังอัดเข้าไปครับ อัดน้ำยานะ เกจก็อยู่ที่เกือบศูนย์พอดีนะ หลังจากที่เติมไปแล้ว 1 ชั่วโมงนะครับ กระแสได้ 0.86 นะครับ กระแสต่ำไม่ต้องตกใจนะครับ เพราะว่าน้ำยา R600 เนี่ย แรงดันน้ำยามันน้อยนะครับ ก็มันได้เท่านี้ก็คือโอเคแล้วนะครับ อ่ะ ตอนนี้ก็ได้ลบ 13 องศาละ เสียบมา 2 ชั่วโมงแล้วนะครับ ก็ถือว่าใช้ได้นะ อุณหภูมิภายในตู้ก็ประมาณ 10 นะครับ เดี๋ยวดูข้างในกัน แช่ของดีไว้ด้วยนะครับ เพราะว่าจุดประสงค์ของตู้ใบนี้ก็คือเอาไว้แช่เบียร์นะครับ ก็ถือว่าเย็นนะครับ ถือว่าเย็นเลยล่ะ ขอบตู้ก็เริ่มเป็นน้ำแข็งละ หลังจาก 3 ชั่วโมงครับ ก็ได้ลบ 19 องศาแล้วนะครับ อุณหภูมิภายในตู้ก็ประมาณนี้นะครับ 17 ลบ 17 นะ ก็ถือว่าเย็นเลยนะครับ แต่ว่าในระยะยาวเนี่ยก็ อันนี้ผมก็ไม่รู้นะ แต่ก็เติมไปหลายตู้นะ มันก็ใช้งานได้ดีอยู่ ก็มีแค่นี้แหละครับ ไปละ